เครื่องบินขับไล่ล่องหนอเนกประสงค์ Shenyang J-35 ของจีนเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคปัจจุบัน โดยเป็นผลงานการพัฒนาล่าสุดของบริษัทเชนยางแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่น SAC ภายใต้การบริหารของ Aviation Industry Corporation of China AVIC J-35 หรือที่เคยรู้จักกันในชื่อ FC-31 เป็นเครื่องบินเจ็ตขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองภารกิจหลายรูปแบบ ทั้งการโจมตีทางอากาศ การลาดตระเวน และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน J-35 มีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและเน้นไปที่การลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ stealth รูปทรงของลำตัวถูกออกแบบให้มีความเรียบลื่น ลดจุดสะท้อนเรดาร์ขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งความสามารถด้านพลศาสตร์ของอากาศ โดยเฉพาะปีกแบบ Double Canted Vertical Stabilizer และช่องไอพ่นแบบ Dual Engine ที่ออกแบบเพื่อเพิ่มความเสถียรและการควบคุมในระหว่างการบิน ทั้งยังมีการใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุเรดาร์ดูดซับเพื่อเพิ่มสมรรถภาพการล่องหนให้สูงสุด หนึ่งในจุดเด่นของ J-35 คือความสามารถในการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน โดยได้รับการปรับปรุงให้มีตะขอเกี่ยวและระบบลงจอดที่เหมาะสมกับการขึ้นลงบนดาดฟ้าเรือรบ การพัฒนานี้เป็นก้าวสำคัญของจีนในการเพิ่มขีดความสามารถทางทะเล และเปลี่ยนสถานะของกองทัพอากาศและกองทัพเรือจีนให้กลายเป็นพลังที่มีความสามารถในระดับโลก ในด้านเทคโนโลยีภายในคาดว่า J-35 จะติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน และมีความแม่นยำสูงมากนอกจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อากาศที่ทันสมัย เช่นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ระบบป้องกันตัวอัตโนมัติ และการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายที่สามารถทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ของกองทัพจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของ J-35 ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความน่าสนใจ โดยมีรายงานว่าจีนกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ WS-19 รุ่นใหม่ที่สามารถให้แรงขับสูงกว่าเดิม และจะทำให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner Super Cruise ซึ่งจะช่วยลดการตรวจจับด้วยระบบอินฟราเรดและเพิ่มระยะเวลาการทำภารกิจ ภารกิจของ J-35 ครอบคลุมทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีระยะไกลและการรวบรวมข่าวสารทางยุทธศาสตร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ ได้อย่างคล่องตัวเครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกอาวุธภายในลำตัวเพื่อคงคุณสมบัติล่องหน และยังสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกเพิ่มเติมได้เมื่อจำเป็น เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ PL-15 และ PL-10 รวมถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง J-35 ยังสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการพึ่งพาเทคโนโลยีภายในประเทศ และลดการพึ่งพาระบบอาวุธจากต่างประเทศ ขณะเดียวกันก็ยังถูกมองว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกา และ Su-57 ของรัสเซียโดยเฉพาะในตลาดการส่งออกอาวุธที่กำลังเติบโต แม้ว่ารายละเอียดบางส่วนของ J-35 จะยังคงเป็นความลับทางทหารแต่ข้อมูลและภาพถ่ายจากแหล่งข่าวต่างประเทศเผยให้เห็นว่าเครื่องบินลำนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่มีความก้าวหน้าและซับซ้อนที่สุดของจีนณปัจจุบันด้วยการออกแบบที่ล้ำยุคเทคโนโลยีการล่องหนขั้นสูงและระบบควบคุมการบินที่ทันสมัย J-35 จึงถือเป็นการแสดงพลังทางวิทยาการทหารของจีนที่ไม่อาจมองข้ามได้ ในอนาคตอันใกล้ J-35 จะกลายเป็นกำลังสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน และอาจถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรที่มีความสนใจด้านเทคโนโลยีอากาศยานขั้นสูง หากการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์ตามเป้า J-35 จะเป็นตัวแทนของยุคใหม่ของอากาศยานล่องหนจีนที่พร้อมท้าทายสมรภูมิระดับโลกทั้งในด้านเทคโนโลยี อำนาจและยุทธศาสตร์